มาต่อด้วยตัวเมตร 44 นะครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ไผ่คือกันกับตัวสีเขียวนั่นแหละครับ ตัวนั้นผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะมีเอียงนิดๆ แต่บ่เป็นหยัง ปรับเข้าได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาลองเบิ่งตัวนี้นะครับพี่น้องเนี่ย คือเก่าละครับ เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าว นี่ครับผม รอชม รอชมเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นหรือบ่ขึ้น ขึ้นแล้วพี่น้อง สองเทส สองเทสครับ เทสแรกมันสั่น บัดเทสที่สองก็เลยไปพุ่น นี่พี่น้อง ว่าวใหม่ ว่าวใหม่ 144 เซน ปล่อยเชือกก่อนพี่น้อง ว่าวใหม่ ว่าวใหม่ครับ มื้อนี้ลมดีเด้พี่น้อง หนีห้วย สนุกกับพ่อได้ยินพี่น้อง ว่าสิเอาให้มันลมมันดัดปีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ ลมมาเทีย ตัวนี้ปีกออกแข็งอยู่พี่น้องตัวเนี้ย เห็นบ่ครับ มันเซิน เซินหาลมเลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม มือเดียว